กลับเข้ามาช่วงที่สามนะคะกรณีของ สี่สิบสี่ สสของอดีตพรรคก้าวไกลมีปมไหนให้ต้องจับตาบ้างคะพี่สำราญคะ
อ๋อก็ตอนนี้จับตาอย่างเดียวว่า ทางผู้ถูกร้องอะนะจะไปให้การปปชยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วก็แนวทางการต่อสู้ของพรรคประชาชนอะนะหรือ
จะสู้อย่างไร
จะสู้อย่างไร ซึ่งก็มีนักกฎหมายเยอะพรรคนี้
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแขกรับเชิญวันนี้
วันนี้เราจะคุยกับคุณ
ก็เป็นอดีตผู้พิพากษา
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลแล้วก็ปัจจุบันด้วย
เป็นอดีตที่ปรึกษาของคณะก้าวหน้าด้วยนะคะเราจะไปคุยกับคุณชำนาญจันเรืองตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีครับท่านชำนาญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมิวสวัสดีครับคุณสำราญครับสวัสดีครับ
ครับก็
ได้ยินได้ยินชัดไหมนะฮะ
ให้ ชัดครับให้คำปรึกษาน้องๆว่าอย่างว่าอย่างไรบ้างครับแนวทางที่จะต่อสู้เรื่อง
โอเค
ที่ถูกร้องเที่ยวนี้นี่
ก็ คง คงไม่ไม่ผมไม่แน่ใจว่าเห็นที่ผมโพสต์โอเพ่นนะ ผมก็คิดว่าไอ้ดูตัวถ้อยคำต่างๆที่เขามีหนังสือไปถึงนะมันเหมือนกับวินิจฉัยมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็มีเหมือนมัน
อ่า
มันเหมือนป่วยการที่มันจะไป ไปให้ถ้อยคำหรือให้การอะไรเนี่ย มันก็มันมันความเห็นผมผมก็มีอยู่สองทางนั้นนะคือหนึ่ง อิกนอไปเลยเฉยๆคือยังไงยังไงเขาก็ฟ้องอยู่แล้วล่ะเขาก็ชี้อยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อครับ
กับสอง กับสองไม่งั้นก็ให้การเป็นการเป็นเอกสารด้วยก็ได้เขาไม่ได้ห้ามเลย
อืม
ทำคำให้การเป็นเอกสารไปก็ใครจะสู้ยังไงก็ว่าไป เพราะก็เขาพูดประจำว่าเขาจะแยกเป็นรายบุคคลใช่ไหม
ใช่
ว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องมั่งแล้วก็แยกบางคนไปเป็นไปเป็นพยานใช่ไหม
ครับ พยาน
ที่เขาไม่ได้ลงชื่อแต่เขาอยู่พรรคก้าวไกลเหมือนกันตอนนั้นแต่ว่าเขาไม่ได้ลงชื่อไงใช่ไหม
เอ๊ะคน
ยักยัก
ก็
ที่ถูกกันเป็นพยานเนี่ยไม่ใช่ สี่สิบสี่ สสของอดีตก้าวไกลที่ยื่นแก้มหนึ่งหนึ่งสองเหรอคะ
ใช่ใช่เขาเขาเขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้ลงชื่อแต่เขาเป็นอดีตก้าวไกลตอนนี้ไปอยู่พรรคอื่นแล้วล่ะ
อ่า
นะครับผมรู้จักกันอยู่มั้ง ดังๆอยู่ เป็นโฆษกเป็นอะไร
เอ๊ะคุณชำนาญพอจะทราบไหมคะว่าที่ปปช.ได้มีการส่งเอกสารให้มาชี้แจงข้อกล่าวหาเนี่ยครบทั้ง
ใช่ไหมฮะ
สี่สิบสี่ คนเลยไหม
ตอนนี้ทยอยได้รับกันหมดแล้วนะพอดีที่ผมทราบทราบส่วนใหญ่ก็เพราะเมื่อวานก็มีงานกิจกรรมกันที่ลำพูนเนี่ยเนาะที่ลำพูนแล้วเขาก็มากันเยอะมาก
ครับ
ก็เลยถือโอกาสคุยกันไม่ได้เป็นอะไรทางการหรอกเพราะผมไม่ได้มีตำแหน่งทางการอะไรก็นะครับก็สถานคนรู้จักกันเป็นกองเชียร์เป็นอะไรก็ก็คุยกันเล่นๆนะนะ เขาเขาบอกว่าไปไปไม่ไปก็มีค่าเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถ้าถ้าจะ สงวนไว้ก็ทำเป็นเอกสารก็ได้ผมก็แล้วแต่เขาจะคุยกันนะนะผมเข้าใจว่าเขายังไม่ได้คุยกันเป็น เป็นเนื้อเป็นหนังอะไรคุณหมอวายโยเขาเป็นเป็นเขาเรียกเป็นแกนในการ ในการ
รวบรวม
เรื่องนี้ว่างั้นดีกว่าการการรวบรวมกัน
อ๋อ
กำหนดแนวทางต่อสู้อะไรทำนองนี้นะฮะหมอโยแกเก่งแกแกเรียนทั้งกฎหมายแกทั้งเป็นหมอด้วยไง
อืม อ๋อ
แล้วประเด็นแกก็หลายคนฮะแก
หมอวายโยนะ
หมอเก่งนี่อยู่ใน
เก่งมาก
สี่สิบสี่ คนหรือเปล่าคะ
นะ อ๋ออยู่ฮะอยู่
อยู่อยู่อยู่
อยู่ครับ
อืมอยู่ด้วย
สายตาของท่านชำนาญเนี่ยคิดว่า เกินครึ่งไหมที่จะโดน ผิดนี่
ตอนแรกเนี่ยนะตอนแรกตอนที่ผมเห็นตั้งแต่เริ่มว่าเขาจะมีเรื่องร้องไปปปชแล้วก็ การให้สัมภาษณ์ของปปชหรือเลขาปปชอะไรก็แล้วแต่ มีความรู้สึกเฉยๆนะเข้าใจว่าน่าจะ ไม่กี่คนอ่ะแล้วก็คงจะเป็นตัวเขาเรียกอะไรตัวจิ๊ดจี๊ดอะไรเงี้ย
ตัวจี๊ดจี๊ด
อา
ก็คนที่รู้กันนะคงก็แนวหน้าก็มีอยู่ประมาณสักแปดเก้าคนอะไรเนี่ยมั้งนะ
อ๋อ อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าดูแต่ดูถ้อยคำในหนังสือที่ออกมาเนี่ย มันท่าทางมันเหมือนจะยกเข่งเลยดูท่าทาง
เฮ้ยเหรอ อ่าอ่า
เพราะมันมันมันเหมือนกับชี้มูลมาแล้วอ่ะแต่จริงๆมันจะไม่ถืออย่างนี้ไม่ถือว่าชี้มูลนะ
อืม
ค่ะ
มันต้องเสนอกกตปปชใหญ่อยู่ครับ
ยังยังยัง เท่าที่ดูกรอบเวลาไทม์ไลน์น่าจะหนึ่งปีจบไหมภายในปีหกแปดนี้นี่
เขาเขาบอกหกเดือนนะ
หกเดือนเหรอ
ฮะฮะมันก็สิบห้าใช่ไหมสิบห้าแล้วก็ขยายเวลาได้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นสามสิบ
อืม
สามสิบแล้วก็เวลาเวลาของปปชเขาก็จะกำหนดไว้ก็กำหนดไว้ประมาณหกประมาณหกเดือนนะรวมทั้งหมดนะครับ
อืม อืม
จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเนี่ยฮะเพราะว่ามันก็ มันก็มีแค่หนึ่งข้อเท็จจริงกับปัญหาข้อกฎหมายซึ่งปัญหาข้อกฎหมายเนี่ยปปชเขาพูดอยู่เสมอว่าเขาทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะ
ครับ อืม
ไม่สามารถเลี่ยงอย่างอื่นได้คือยังไงยังไงก็จะลงอ่ะแต่จะลงใครบ้างแค่นั้นเนี่ย
ก็เข้ามาอยู่ที่
เขาพูดอย่างนั้นนะนะ
อยู่ที่ศาลตั้งต้นคดีล้มล้างภาษาเราเราอะนะ ตั้งแต่คดีเมื่อปี
อ่าฮะ
มกราคมหกเจ็ดหมดใช่ไหม คดีมาตราสี่สิบเก้า
หกสี่
อ่า
เออใช่ใช่
อ่าแต่ว่ามันโยงมาถึงไอ้ตอนไปยื่นแก้ปีหกสี่ใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ
ใช่ใช่ใช่
อะแต่ก่อนหน้านี้ทางปปชก็ให้สัมภาษณ์หลายครั้งอย่างที่คุณชำนาญบอกว่าถ้าแค่เข้าชื่ออย่างเดียวไม่ได้มีพฤติกรรมนอกสภา
อ่าฮะ
สุดท้ายอาจจะรอดก็ได้นี่คะทำไมดูเหมือนถอดใจจังเลยไม่คิดว่าจะสู้แล้ว
อ๋อไม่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 ใช่ไม่ใช่ถอดใจ อันนี้คือ มันตรงข้ามกันนะไม่ใช่ถอดใจคือสู้โดยโดยวิธีการไม่ให้ความสนใจใยดี
อืม
คือไม่ไม่เขาเรียกอะไร ไม่ให้ค่างั้นดีกว่าคือจะทำอะไรก็ทำไป ค่อยไปสู้ในศาลฎีกาแล้วกันมันศาลฎีกาธรรมดานะไม่ใช่ศาลฎีกา
ไม่ให้ค่าเดี๋ยว จะจะเสียโอกาสไปหรือเปล่าฮะ
อ่าแต่ว่า ไม่ฮะไม่เกี่ยวเพราะว่าการตัดสินคน
ไม่นะ
การคำวินิจฉัยคำพิพากษาหรือการตัดสินชี้สุดท้ายเนี่ยคือศาลฎีกา
อืม อืม
ไม่ไม่ใช่ปปชนะไม่ใช่ปปชตัดสินเสร็จแล้วมันจะนั่นนะ
เข้าใจเข้าใจ
อ่า
ต้องต้องส่งสารไปอืมครับ
อ่า
ถ้าสี่สิบสี่ สส
ครับ
โดนสอยร่วงหมดไหมคะ พรรคใหม่พรรคส้มจะพรรคอะไรก็แล้วแต่ยังจะยิ่งตียิ่งโตไหมคะ
อ่า อ๋อมันก็คงเซไปเซไปก็เซก็ตัวจับจ้าทั้งนั้นเนี่ยเนาะ ก็ทั้งหมดมันก็มีถ้าจะสสก็จะหายไปเท่าไหร่อ่ะ หายไปยี่สิบห้าคนนะสิสิบเจ็ดกับสิบแปดใช่ไหมสสเขตแปดคนสสปาร์ตี้ลิสต์สิบเจ็ดคนใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ยี่สิบห้าคนก็เอาร้อยสี่สิบสามลบอ่ะ ก็เหลือก็เหลือเหลืออยู่ระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยละมั้งจะอยู่ตรงกลาง
เอาว่าก็ถ้าโดนที่
แล้วก็ไม่แน่หรอกเพราะว่าสสเขตสสเขตก็เลือกตั้งซ่อมใหม่ไม่ได้ผมเข้าใจว่า ถ้าเลือกตั้งซ่อมก็คงกลับมาอีกอย่างน้อยก็เกินครึ่งแหละ
อ๋อครับครับ
ใช่ไหม
เอาละครับก็อย่างไรเสียก็ น้องๆเขาบอกขอพาดหัวว่าชำนาญผวาโดนยกเข่งได้ไหมนี่ <laughs> คงไม่ถึงขนาดนั้นนะ
อ๋อ ใช้อย่างนี้ดีกว่าชำนาญบอกอย่าไปสนใจ
<laughs> โอเคโอเค
อย่าไปสนใจปปช ตั้งตั้งใจสู้ทางศาลฎีกาดีกว่างั้นดีกว่าผมก็เพราะว่าผมก็คุยกันนะในนั้นดีกว่า
เอาละครับ โอเคตามนี้นะครับ
เพราะปปชเองก็มีมลทินเยอะแยะนะครับ
ครับครับตามนี้นะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ก็คดีนี้เนี่ยคือทวนความเร็วๆท่านผู้ชมนะคือ
คุณชำนาญจันเรือง
พรรคเพื่อพรรคก้าวไกล ไปยื่นแก้รัฐธรรมนูญปีหกสี่หนุนนะ
ค่ะ
ทีนี้นี่ต่อมาก็ใช้นโยบายหาเสียงปีหกหกโอ้โห มันเลยธงเลยเถิดไง จนเป็นที่มาของการไปร้อง ว่าเป็นการล้มล้างโดยคุณธีรยุทธสุวรรณเกษร
ค่ะ
คดีล้มล้าง สามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ดผมจำได้ศาล รัฐธรรมนูญก็เลยวินิจฉัย ให้หยุดการกระทำ
อืม
คุณจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยได้ แต่ต้องไม่มันไม่เลยธง
ต้องไม่ลดคุณค่าสถาบัน
ไม่ลดคุณค่าสถาบันไม่เลยธง ไม่เป็นการยกเลิก นี่คำวินิจฉัยออกมา พอคำวินิจฉัยสี่เก้าออกมาปี หกเจ็ดออกมา นั่นเป็นศาลตั้งต้นคุณนายกก็ไปร้องต่อปปช
ค่ะ
แล้วต่อมาถ้าคุณหมิวจำได้ท่านผู้ชมจำได้ ต่อมาก็เป็นการยุบพรรคก้าวไกล
อืม
จากคำวินิจฉัยนั้นแหละ แต่ว่าเรื่องของไปยื่นปปชนี่ ตกทอดมาถึงนาทีนี้
บางคนบอกมันเป็นโดมิโนแหละจากกรรมเก่า
ใช่ใช่ถูกต้องกรรมเก่า ก็มาแต่เหตุแหละ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายก็อยู่ที่ปปชแล้วก็อยู่ที่ศาลฎีกา
ค่ะ
นะฮะ
ว่าใครจะถูกตัดสิทธิ์อะไรยังไงบ้างนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการจับตาประเทศไทยแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะคะวันนี้หมิวและพี่สำราญลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า